ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะคุณผู้ชมนะ IM6 บอกเลยว่าเพิ่งออกเองนะครับผมออกรถเนี่ยรถเปิดตัวขายในไทยเนี่ยเดือนมีนาเท่านั้นเองผ่านมาแค่ 3 เดือนนี่ผมขายเรียบร้อย ขายเป็นป้ายแดงด้วยนะคุณผู้ชมนะ ออกใหม่เนี่ย1.7 ล้านนะคุณผู้ชมนะ1,700,000นะครับผมวันนี้ผมจัดให้1.49 ล้านนะครับผม1.49 ล้านขาดทุนไป 200,000เลยนะคุณผู้ชมนะขาดทุนไป 200,000ถามว่าทำไมขายซื้อมาไม่ได้ใช้ครับผมซื้อมาไม่ได้ใช้อยากปล่อยไปนะครับผมเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคุณผู้ชมนะให้ราคาถูกๆขาดทุนไป 200,000ใครอยากได้รีบเอามีแค่คันเดียวนะคุณผู้ชมนะมีแค่คันเดียวย้ำอีกที ไม่มีเต็นท์อื่นขายนะคุณผู้ชมมารถเพิ่งออกจริงๆป้ายยังป้ายแดงอยู่เลยคุณผู้ชมนะป้ายยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะจ๊ะ ขาดทุนให้ 200,000ผมขายขาดทุนให้ 200,000เลยนะครับผม1.49 ล้านจัดได้นะคุณผู้ชมนะ IM6 ตัว Performance นี่นะครับผมกุญแจอยู่กับผมเรียบร้อยนี่หน้าตาดูดีมาก เป็นรถยนต์อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะสวยมาก เปิดได้อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะสวยๆที่จริงเขาจะมีตัวคีย์การ์ดด้วยนะครับผมเอาไว้แตะตรงนี้นะคุณผู้ชมนะคล้ายๆกับเทสลานะคุณผู้ชมนะรถป้ายแดงนะคุณผู้ชมนะรถมือสองที่ยังเป็นป้ายแดงอยู่ เคยมีคนถามว่ามีไหมนี่เอามาให้แล้ว IM6 นะคุณผู้ชมนะออกใหม่1,700,000นะครับผมวันนี้ผมขายขาดทุนให้เหลือแค่1,490,000 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ1,490,000 บาท บอกเลยว่าราคานี้มีแค่คันนี้คันเดียวนะคุณผู้ชมนะหาคันอื่นอีกไม่ได้แล้วนะผมบอกก่อนรถมันเพิ่งออกจริงๆนะคุณผู้ชมนะแต่มันไม่ได้ใช้งานสภาพยังดีอยู่เลยไม่แค่ 3,000 กิโลเท่านั้นเองรถปี 2025 เพิ่งออกเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้เองคุณผู้ชมนะ3 เดือนที่แล้วเดือนมีนาคมออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคุณผู้ชมนะอยากให้ดูด้านหน้ากันนิดนึงคันนี้นะคุณผู้ชมนะผมบอกเลยมีระบบจอดเองให้นะคุณผู้ชมนะมีระบบจอดเองให้เป็นระบบช่วยจอดนะครับผมออปชั่นจัดเต็มพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมนะจอตรงกลางนี่เป็นจอ touch screen เรียบร้อยนะครับผมเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะมีเบาะไฟฟ้ามีหลังคาแก้วซันรูฟจัดให้แบบนี้นะครับผมคันใหญ่มากคุณผู้ชมนะคันใหญ่มากๆนี่ข้างหลังนะครับผมกว้างขวางนะพี่นะนี่เป็นไงเปิดให้ดูมีแอร์ตอนหลังจัดให้นะครับผมสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมนะ บอกเลยนะราคานี้ราคาดีมากนะคุณผู้ชมนะออกใหม่ราคา1,799,000 บาทนะคุณผู้ชมนะเป็นตัว Performance นะตัวท็อปสุดตัวท็อปสุดเลยนะคุณผู้ชมนะตัวท็อปสุดเป็น All Wheel Drive สวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะนี่ฝาหลังหาที่เปิดไม่เจอคุณผู้ชมนะเห็นไหมเหมือนหาที่เปิดไม่เจอที่จริงนี่แอบอยู่กับโลโก้นะคุณผู้ชมนะปุ่มอยู่ตรงนี้กดปั๊บนี่ฝาหลังไฟฟ้าคุณผู้ชมนะเก็บของได้แบบเยอะๆแบบนี้เลยเบาะพับได้แยกกันซ้ายขวามันปรับได้นะคุณผู้ชมนะอันนี้เขาปรับมาให้อย่างนี้นะคุณผู้ชมที่จริงมันพับเรียบได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนิดนึง นี่จะลงมาให้มันเท่ากันแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะปรับนอนลงมาอย่างนี้เลย ก็ไม่มีปัญหานะคุณผู้ชมนะเรียบๆอย่างนี้เลยรถไฟฟ้าแท้ 100% ราคาโคตรดีนะคุณผู้ชมนะราคาดีมาก1,490,000เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้นะ หาไม่ได้นะคุณผู้ชมนะรถเพิ่งออกมาจริงๆนะราคานี้ถามว่าขายทำไมรถไม่มีตำหนิเลยคุณผู้ชมนะเป็นป้ายแดงอยู่เลยเป็นป้ายแดงอยู่เลยแต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะครับผมพี่ก็เลยปล่อยไปดีกว่านะครับผมจอดไว้ก็ไม่มีที่จอดนะคุณผู้ชมนะสวยขนาดนี้ไม่รีบไม่ได้นะคุณผู้ชมนะราคาดีมากๆนะครับผมใครอยากได้นะ IM6 ตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะ Performance เรียบร้อยออปชั่นแน่นๆ ล้นๆ จัดได้นะครับผมอ่ะใครอยากได้ผมทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่าง ถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ IM6